เอาเตรียมออกงานคู่สุดอลังการณเดชน์ญาญ่าปังรับตรุษจีนปีมังกรทอง ณเดชน์คุกิมิยะ ญาญ่าอุรัสยา ล่าสุดอ้างอิงข่าวจากเพจดังบันเทิงไทยออนไลน์ ได้ลงรูปภาพณเดชน์ญาญ่าและลงรายละเอียดข่าวดังนี้ ณเดชน์ญาญ่าควงคู่หวานสักการะเทพเจ้าเปลี่ยนใจ ขอพรความเฮงรับตรุษจีน ในงาน The Icon Siam Eternal Prosperity Chinese New Year สองพันยี่สิบสี่ ณเดชน์คุกิมิยะและญาญ่าอุรัสยา สองนักแสดงชื่อดังแถวหน้าของเมืองไทย เตรียมเซอร์ไพรส์ใหญ่แฟนๆ โดยการสวมบทบาทเป็นพญามังกรและพญาหงส์ ควงคู่กันมาพร้อมสวมใส่เครื่องประดับทองคำแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า น้ำหนักกว่า สามร้อย บาท จากร้านทองสมสมัยจังหวัดสุโขทัย ในงาน The Icon Siam Eternal Prosperity Chinese New Year สองพันยี่สิบสี่ ในวันพุธที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไป ณ ริเวอร์พาร์คไอคอนสยาม นำทีมร่วมพิธีเบิกเนตรสิงโตหัวมังกร และพญามังกรกังหัน พญาหงส์เพื่อความเป็นสิริมงคล และตื่นตาตื่นใจกับครั้งแรกของประเทศไทย กับการแสดงเชิดมังกรกังหันมงคลและการแสดงสิงโตหัวมังกร ปีนเสาดอกเหมย การแสดงกายกรรมจีนที่หาชมได้ยากจากมณฑลหูหนาน ดีกรีแชมป์ระดับโลก การแสดงเปลี่ยนหน้ากากจากมณฑลเสฉวน การแสดงอุปอุปราจีน อุปรากรจีน และการแสดงศิลปวัฒนธรรมจีน อันทรงคุณค่า ตลอดจนฉลองรับความเฮงกับตลาดโรงเตี๊ยมสินค้ามงคล สินค้าไลฟ์สไตล์ อาหารและร่วมเวิร์กช็อปเขียนคำจีนมงคล ตัดกระดาษจีน ทำซองอั่งเปา ทำกังหันพร้อมสนุกไปกับมินิคอนเสิร์ตจากศิลปิน ชื่อดังตลอด ห้า วันของการจัดงาน The Icon Siam Eternal Prosperity Chinese New Year สองพันยี่สิบสี่ พร้อมติดแฮชแท็กณเดชน์ญาญ่า ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจบันเทิงไทยออนไลน์ด้วยค่ะ